ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Star Driver ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชินันจู โดยรีวิวทุก skill ทุก combo ทุกอย่างที่เกี่ยวกับชินันจูนะครับ ตาม รีเควส เข้ามา จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าชินันจูนั้นจะมี skill อะไรกันบ้าง
前に出て、少しでも有利な状況を。
เริ่มจากการยิงครับ ตัวนี้จะเป็นหุ่นที่มีระยะกลางถึงระยะไกลนะครับ ระยะประชิดก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่เน้น ระยะไกลจะดีกว่านะครับ skill สองก็จะเป็นการหมุน ม้วนตัวแล้วก็ยิง missile ออกไปฮะ ส่วน skill แรกจะเป็นการเปิด boost นะครับทำให้เร็วขึ้น แล้วก็จะเปลี่ยน skill ยิงเป็นปามีดออกไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ากด skill หนึ่งอีกครั้งก็จะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับผม หรือพุ่งออกซ้ายออกขวาก็ได้ ได้เช่นกัน ถ้าเกิดเราปามีดไปแล้วศัตรูโดนจะทำให้ติด stun นะฮะ เมื่อปลด skill แดง เอ่อ เมื่อปลดกด skill หนึ่งจะทำให้ต่อ boost ได้นานขึ้นนะครับ สามารถบินบนฟ้าได้นานขึ้น เพราะ boost จะเสียน้อยมาก และสามารถใช้ได้ถึงสามครั้งนะครับ ในการกดใช้หนึ่งครั้ง นี่ครับ ตามตัวอย่างนี้เลยครับ เป็นการต่อ boost ได้นานมากครับสำหรับการล่อนอยู่บนฟ้านะครับ เป็นหนึ่งตัวที่เล่นเล่นกลางอากาศได้ดีมากครับ เพราะกว่าจะถึงถึงพื้นก็นานใช้ใช้ได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ การบิน บูทแทบไม่ตกเลย เรามาดู ulti กันดีกว่าครับ นี่ก็คือ ulti ชินันจูนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวชินันจู ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมได้บอกไปแล้วว่าจะทำการรีวิว G-Cell Impulse และ Core Gundam นะครับ สามตัวนี้ ถ้าใครอยากดูก็ สามารถติดตามได้ที่ช่องเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม